สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผม วันนี้เกษตรตามฝันนะครับสิพาพี่น้องมาติดตามสถานการณ์น้ำนะครับ แม่น้ำมูลนะครับที่ไหลผ่านจังหวัดอุบลราชธานีนะพี่น้อง จุดที่ผมยืนอยู่นี่คือบริเวณนะครับ จุด ตรวจระดับน้ำนะครับ M7 นะครับสะพานเสรีประชาธิปไตยนะครับหรือว่าหน้าตลาดใหญ่นะครับของชาวเมืองอุบลนะพี่น้อง ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับพี่น้อง อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ แต่ว่าสถานการณ์น้ำนะครับที่เมืองอุบลนะครับพี่น้องน้ำยังไหลขึ้นอยู่นะครับพี่น้อง รับน้ำเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า เมืองอุบลเป็นเมืองที่รับน้ำมันจากแม่น้ำมูลและก็แม่น้ำชีนะครับก่อนสิไปไหลลงแม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้อง ปริมาณน้ำ ที่ไหลมาจากอัน แทบจะทั้งอันภาคนะครับจะไหลมาลงแม่น้ำโขงอยู่จังหวัดอุบลนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ฝนจะบ่ค่อยตกแล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าปริมาณน้ำอยู่ตามลำน้ำต่างๆนะครับก็ยังหลายอยู่นะครับ ครับผมน้ำก็ยังไหลแรงนะครับพี่น้อง เบิ่งจากอัน ปริมาณน้ำนะครับ น้ำยังหลายอยู่นะพี่น้องน้ำยังบ่ลดนะครับมีแต่เพิ่มขึ้นแต่ว่าเพิ่มขึ้นบ่หลายดอกพี่น้องมื้อละ3เส้น5เส้นนะครับพี่น้อง ครับผม คาดว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับเพราะว่าใกล้จะเข้าสู่ ฤดูหนาวแล้วนะครับ ครับผมน้ำก็สิลดลงนะพี่น้องครับผมปีนี้ก็สิบ่ท่วมหนักปานใดดอกครับเบิ่งจากสถานการณ์แล้วนะครับพี่น้อง ครับผมอันนี้เป็นตอนที่ผมมาถ่ายตอนต้นเดือนตุลานะพี่น้องวันที่9ตุลานะครับตอนนี้ก็เป็นต้นเดือนพฤศจิกาอันแล้วนะครับผมกะ ได้รับน้ำเพิ่มขึ้นประมาณ10เซนนะครับจากต้นเดือนนะพี่น้อง กะเป็นเรื่องที่ วางใจได้ดีใจนำนะครับว่าปีนี้น้ำสิบ่ท่วมแห้งปานใดนะพี่น้องก็จะมีแต่ คนที่อยู่ข้างน้ำนะพี่น้องได้รับความเดือดร้อนที่เขาท่วมเป็นประจำทุกปีนะครับผม กะ รับน้ำกะปีนี้ก็โอเคนะพี่น้อง โดยความร่วมมือกันหลายๆฝ่ายนะครับก็เฮ็ดให้น้ำอยู่ในเกณฑ์ที่วางใจได้นะพี่น้อง ครับผม ปริมาณน้ำก็หลายนะครับเบิ่งไปนำกันพี่น้องอันนั้นคือสะพานข้ามไปวารินนะพี่น้อง ครับผม กะสำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้จบไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ